พี่น้อง ถามว่าเมื่อนี้เขาอยู่ใด เขามาหาเก็บแอปเปิลจ้า มาหาเก็บแอปเปิลไปเฮ็ดอันไม่ได้เก็บไปกินเด้เก็บไปเฮ็ดแอปเปิลไซเดอร์ เก็บไอ้ที่หล่นของเขาใช่ไหม
เอาจะพลิกฟังหน่อย
เพราะว่าเก็บเป็นที่หล่นเพราะว่ามันยังดีเลยเนี่ยพี่น้องมึงที่ล่ะ เนี่ย เนี่ย ยังดีอยู่เลย อันนี้เป็นส่วนของ อัน มูพอคลินเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตูด
Yeah.
Would you mind if I ไปถ่ายแอปเปิลก่อน
Go for it.
ไปแบนถ่ายให้เบิ่งก่อนว่าค่อยไปซอยเพิ่นเก็บ
I just um like
เนี่ยพี่น้องตาสีอ่อนเลยโอ้ย ล้นเต็มเลยอะ
high plastic bag. So
แล้วมันยังดีอยู่เลยได้ว่ามันยัง เพิ่นกะสิเว้ากันก่อนนั่นแหละไปเก็บไปถ้าอยากเอาไปเฮ็ดแอปเปิลเซกับบ่ได้เอาไปกินสดเนาะเพื่อนๆเอาไปเฮ็ดแอปเปิลไซเดอร์ซื้อเนี่ยพอแล้วว่า ทุกต้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่สวนเพิ่นเบิดเลยนี่มั้งเนี่ยเนาะ พี่น้องคือคักแท้เนี่ย คือคักแท้บอกไงคือคักแท้ พอล่ะ มันก็ธรรมชาติเนาะมันก็ เพิ่นบ่ได้ไปขายอ่ะพี่น้อง จังอยู่บ้านเขาลิ้นด้วยกันเพื่อนบ้านเนี่ยหน่วยกะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว เอาไปทำ apple cider vinegar ที่เพื่อนๆใครกิน หรือใครเอาไปทา ฝ้าทาอะไรนั่นแหละหรือกินเพื่อสุขภาพนั่นแหละพอละ ล้นเต็มเลย คักแท้วะ เอ้ย เดี๋ยว มาที่นี่สิไปหา
What we're making the cider out of.
Explain
So everything that fell on the ground
อือฮะ
would be would be rotted, would be waste if we didn't come pick it, pick them up and make apple cider out of them.
Ground apples.
Yeah เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ของดีๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบนี้ได้ปะเนี่ย
Yeah, ได้
มีแมงแมงนิดนึงเนี่ยอยู่โน แมงแมงปะ
Yeah, it's, it's fine.
อย่างเงี้ยถามจริง
ได้ได้เพราะเราจะล้างด้วย
เก็บไปก่อนว่างั้นเถอะเพื่อน ได้เยอะแล้ว
Ren, here's a uh, deer. Deer is eating the uh, eating the apples too.
อ่า
The deer.
พ่อพ่อบอกว่ากวางมันกินแอปเปิลแล้วมันมาขี้
Sometimes, no,
ฮะ
you'll see like uh, I've never seen this, but they say the deers eat the rotten apples, and the rotten apples fermented, so they have alcohol in them, so the deers
มาเบียร์เมาเหรอ
get drunk. Yeah.
<laughs> เบียร์เมา เบียร์เมาได้
Beautiful apple.
โชว์ <laughs> กินโชว์เลย
No, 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 we don't need to see him. He's not home. That's uh, that's just pick our apple.
How much cider do you think we'll get?
Yeah. Three, four gallons. I'll bring him one tomorrow. Okay, too.
Yeah.
I can bring the other one over to there.
พี่น้อง
Oh,
พี่น้อง
there's enough apples that we
เดี๋ยวไปเก็บไว้รอเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเก็บต้นทางพุ่น
Yeah.
นะมาเก็บทางพี่ไว้รอเพิ่นเดี๋ยวซูมหน่อยดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็น
It's the same variety, Carl, or different?
They look pretty similar. So right now has two videos with over two thousand views.
Really? You're kidding. Wow. That's crazy.
เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไฟมันเสีย โดนหลายแล้วไฟมันเสีย เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไหม จะให้ดูที่เก็บ ที่เก็บไปล้อเพิ่นน่ะ พี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวหาลูกงามๆมาหนึ่งก้นอีกน้อยกันนะ นี่ซิมให้เบิ่งเราสิบอกมันเป็นได เอาแบบซิมแบบสดๆเลยเอาด้วยความสัตย์จริงเลย ว่ามันแซ่บแท้บ่มันพอกินได้แท้บ่ ที่มันหล่นอ่ะเนาะอันอยู่ทั้งต้นกับบ่ไปเอาของเพิ่นเนาะอันนี้มันบ่แม่นสวนเฮาเอง เฮาอั่น มาขอเพิ่นนะซั่นเถอะ สิเอาไปเฮ็ดนะอันนี้ก็ดูดีอยู่ ขอซิมมันก็นะพี่น้อง เฮ้ย อยากอายอ่ะ ลองบ้างนะเออลูกนี้งามบ่มีแมงเลย เดี๋ยวซิมบ้างนะ ส้ม เนื้อสาย ส้มแบบเป็นเนื้อสายอ่ะ ถ้าไป อืม เป็นเนื้อสายแบบฉ่ำๆ ถ้าเอาไป จิ้มพริกเกลือที่แซ่บ <laughs> เอาไปจิ้มเอาไปจิ้มพริกเกลือเป็นตาแซ่บ บ่โหดลายเลยพี่น้อง บอกกันซื่อๆนี่ถ้าต้นนี้อยู่บ้านเฮานี่มีต้นนึงบ่เหลือ <laughs> มันอาจจะเหลือ อืม ใส่ได้อยู่ แค่นี้เด้อ ทุกคนก็ทำงาน ทำงานกันต่อไป นี่ส่วนของเรา ที่เราเก็บได้ เพื่อนๆไปสังเกตได้ว่า แมงกะลายกะสร้างแล้ว แต่ปนี้เพื่อนกันว่า <laughs> น้องสาว แต่ไม่ได้เพื่อนกันว่าที่เป็นหนึ่ง เฮ็ดแอปเปิลไซเดอร์ ใช่ apple cider vinegar นั่นไหม
Apple cider.
apple cider เฉยๆเหรอ
Yep. You make vinegar out of it.
เออ
Yeah, make vinegar eventually, yeah.
You could also, also people make like an alcoholic vinegar too.
อืม
Is there any more apple cider, hard cider down there?
It might be, yeah. Might be vinegar now. It's been a while since I tried it.
Those are yours?
Yeah. ให้เบิ่งต้นนี้ ทุกต้นเลยเนี่ยของเพิ่นน่ะ แม่
You brought more?
We come back another day, but it's enough for now. There's so many of them. Gallons of cider on the ground here.
มันเขียวไปหมดเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเห็นแดงๆคืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าของจริงอะมันแบบ เออมันเต็มต้นเลยอะ
Which, which other video got the other one?
โอ้ขอโทษเพื่อนๆนี่ได้หลายตะกร้าแล้วนะนี่เนี่ยได้หลายตะกร้าแล้วนะตะกร้าขนาดเนี้ยนู่นพ่อไปเก็บไปรถนู่นนี่มาสวนเขาเนาะนี่ไม่ใช่บ้านเขาใช่ไหมสวนเขาเฉยๆเหรอ
สวนเขา
บ้านเขาอยู่ข้างในฮะ
บ้านเขาอยู่ บ้านเขาอยู่ที่นู่น
อ้าวมีบ้านเขาแถวนี้เหรอเนี่ยเพื่อนๆที่บอกว่าเพื่อนก็อยู่ในป่ากันได้พุ่นละพากันอยู่แต่ทั้งเขาพุ่นละอากาศดีค่ะต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยนี่ช่วยถือป่ะ
มันเป็นปะ
Try
มันเป็นนะ
one two คนละข้าง three
I got it. You're, you're not strong enough enough.
no it's okay come come
I got it.
เบยเนี่ยหนักเติบเด้อพี่น้อง อุ้ยหล่น ตามเก็บ
Pick those up in.
โอเค ใครบอกมันไม่ดีเนี่ย มันดีทั้งนั้นเลยนะนี่ เนี่ย มันก็ยังมีแมงอยู่ข้างนึงแสพี่น้อง มันยังกินได้อยู่เลย เก็บไป ตามเก็บไป
Ten minutes. About ten minutes. Picking apples. All off the ground.
It's in Thai for it.
Is that?
It's in Thai for it.
Sip nutty.
สิบนาที
How do you say minute in Thai?
นาที
You help me put it in college.
โอเค
And then sip is ten?
Yeah.
Very good, Ziggs.
Well, I just needed to figure out what minute was, and I figured out what ten was. And I said, said not.
สิบนาที You learn so fast. เนื่องจากว่าเขาเอากระตามาหน่อย เขาบ่คิดว่ามันสีลายขนาดนี้ มันตกมันหล่นคนกินนี่ป่ะพ่อเลยบอกว่า เดี๋ยวมื้ออื่นเขามาใหม่สั่นมันยังมีอีกหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นเขามาเก็บของเพิ่นใหม่ ไปกันเด้อพี่น้อง แค่นี้เด้อ
Slept the whole time, too.
มิสดีนก็หลับ หลับตลอด Just get a little booger. ไปกันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าอีกสักรอบนึงชม
Is that?
Oh,
อีกสักรอบนึง
okay.
ดูต้นนี้
Did you get the view over here?
Yeah, yeah. So
She's been video blogging and she got like two thousand hits on the last one she put on last night.
โบ้เบิ่งบ้านเบิ่งบ้านเพิ่นพี่น้อง
I know. Hmm?
อยู่เทิงเขาวิวดีหลายบ้านเพิ่นคือวิวดีแท้
I know, Nan, yeah, but but what uh what
อันอันนั้น
what variety of apples are those?
สุหม่องสวนแอปเปิลที่เราไปเก็บกันหม่องนั้น
They're like striped, a striped sort of striped.
นะ แล้วข้างบนนี่ก็ยังมีแอปเปิลอีกเด้นี่บ้านเพิ่นบ้านเพิ่นวิวดีหลายอ่ะลม เย็นดีพ่อล่ะ
Yeah, what are they called?
Doggy.
ล่ะ
I mean, we we just picked two bushels of them.
เบิ่งที่ล่ะ
Around there, but
สุดยอด สวยมาก
hair,
เข้าใจแล้วเพิ่นเป็นหยังก็อยู่นำป่านำเขา
heirloom bore one.
มันงามทุกหม่องอีหลีหม่องใดก็งามบ่แม่นว่าแต่บ้านเจ้าของงามบ้านคนอื่นเพิ่นก็งาม เบิด
Well, tomorrow come down. We're gonna we'll have, we'll have cider.
อืมแค่นี้เด้อ เพื่อนๆเดี๋ยว
No, we, we make like
วิดีโอต่อไปจะไปเฮ็ ดอัน
Oh, I see all four dogs.
our, ours aren't ready this year, but we make uh,
แอปเปิลไซเดอร์ให้เบิ่ง มันเป็นจั่งใด
you know, fifty, sixty gallons a year. It's easy. Yeah, I know it's easy. And it's so good. It's just, yeah, yeah. No.
I see all four dogs. There's two there, one in the building and one out.
Bye. Thanks.
Those dogs look very fluffy and I want to pet them.
โอ้โอ้
See, there's three, and then
Uh,
Yeah.
there's then there's those three big ones, and then there's like a really tiny little.
เออ
See, there's like a little tiny pocketbook dog.
เออ
wow. What's that out there that somebody's house?
Yeah.
Much farm where the Berkshire Mountains and the Green Mountains come together.
It's crazy. Because he owns this place.
Yep.
Uh,
สวยมากเลยเพื่อนๆ
His wife died
นี่ที่บ้าน
Then I think that's Gigi's house. Because she has like a giant farm.
อืมที่แอปเปิลเอามา เก็บกันเนาะมื้ออื่นมาใหม่
I don't know, maybe. She lives on like Maxim Road.
ไปกันนะจ้า
When did he buy that place?
seven, eight years ago. I built the house.
How much did it cost? Huh?
I don't know.